หรือว่ารวมต้นไม้ที่ว่าบางอย่างเราไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จัก ก็คือต้นพญาสัตบรรณ ต้นสูงเหมือนแค่ต้นสักเลยนะ อ๋อมีรังผึ้งรังหนึ่งด้วย ก็เพิ่งเพิ่งมีความรู้เห็นไปพร้อมๆกันวันนี้ อ๋อมีรังผึ้งมาทำรัง คือต้นอะไรก็ดูกัน นี่คือต้นต้นอะไรต้นปีบเหรอ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ความรู้เรื่องต้นไม้นี่ก็ บอกตรงๆว่าไม่มีความรู้เลย แต่พยายามจะหาความรู้ เกี่ยวกับต้นไม้ เอ๊ะทำไมมันมีสองใบอ่ะไม่รู้มันใบต้นไหนอ๋อคนละต้นกันเหรอ ต้นนู้นเข้ามาแต่ต้นจริงๆก็คือต้นใบเล็กๆนี่ใช่ไหมต้นปีบอ่ะใช่ต้นใบเล็ก อันนั้นเป็นฝั่งตรงข้ามข้ามมาอันนี้ใบใหญ่ ฝั่งข้างบ้านข้ามมา ใบเหลืองๆเล็กๆนี่นะต้นปีบ ต้นประดูหรือประตูไม่ทราบเนี่ยประดูขาว โอ้ต้นไม้พันต้นไม้นี่มีเยอะมากนะ ใบบางใบคล้ายๆคล้ายๆใบโพเลยนะ ต้นพญาสัตว์ ต้นปรียดิยาธร นี่ไม่เคยรู้จักหมดเลย เพิ่งรู้จักเดี๋ยวนี้ ความรู้ของต้นไม้เนี่ยนะ เพิ่งได้รู้เดี๋ยวนี้ <laughs> พร้อมๆกันเนี่ยบางคนรู้แล้วก็ เรียกเป็นอาจารย์แล้วกัน แต่ของเราเราไม่รู้ไม่ทราบ เพิ่งรู้เนี่ย ต้นพิกุล พิกุลในละครนะเปล่าที่เขาบอกพิกุลทองกันนะ ไม่รู้แบบเดียวกันหรือเปล่า โอ้ร่มรื่นมาก ใบร่มรื่น ต้นพิกุล มีดอกไหมเรียกดอกพิกุลไหมหรือว่าต้นพิกุลไม่รู้ไม่ทราบว่าต้นเดียวกันบ้างนะ ต้นปีบ คล้ายๆมะยมเลยนะ เออ หรือว่าต้นมะยมหรือเปล่า อ๋ออันนั้นมันข้างๆบ้าน มันคนละต้นกัน ไอ้ต้นปีบคือต้นอยู่ข้างบนนู่น นู่นใบเหลืองๆข้างบน ข้างๆคือต้นมะยม <laughs> แต่นี่เราเราต้นปีบ สรุปแล้วใบอยู่ข้างบนนู่น ต้นปีบ อ่อนๆสีเหลืองๆอยู่ตรงกลางๆครับ ต้นปีบ นี่ต้นพิกุลไม่ทราบว่าเป็นต้นเดียวกับพันธุ์เมื่อกี้ไหม นี่แหละเขาบอกว่า ไม้มงคล ที่เคยได้เขาบอกก็คือต้นคูณนี่แหละเพิ่งเห็นวันนี้ สาเหตุที่จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ก็เพราะต้นนี้ ต้นคูณเป็นอย่างนี้ ที่เห็นใบอันใกล้ชิดเนี่ยใบ คล้ายๆใบโพนะแต่หยักน้อยกว่า ต้น คูณ ต้นไม้คือชิดกันมากก็เลยทำให้ มองกันไม่ ไม่ทราบว่าต้นไหนเป็นต้นไหน ถ้ากับ รู้กันพร้อมๆกันนะ เพิ่งเห็นวันนี้เป็นวันแรก สำหรับต้นคูณ รวยๆกันนะครับ คูณแสนคูณหมื่นคูณพันคูณล้าน หรือจะคูณเท่าไหร่ก็คูณกันเอาเองแล้วก็คูณสุขภาพที่ดี ต้นชมพูพันทิพย์ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ ต้นไทรอินเดีย อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้โหนะนี่คือ สารพัดต้นไม้เลย ต้นไทรอินเดียเป็นอย่างนี้ ต้นเฟื่องฟ้า ลีลาวดีสีแดง ต้นสุภโชค ต้นนี้แหละเราจำได้ที่ประเทศศรีลังกาเขาไป วางไว้หิ้งพระของพระพุทธเจ้าหรือว่าตามวัดนั่นแหละ เขาจะเด็ดกันวางใส่ถ้วยเขาใส่ ใส่เป็นจานเล็กๆ ก็คือต้นแบบนี้แหละที่ศรีลังกาเยอะมาก อันนี้จำได้เลยต้นนี้จำได้ คือชาวบ้านเขาจะเก็บมาเวลาไปวัดเขาก็จะไปใส่ถุง ไปโรยไปตาม หิ้งพระ หรือตามวัด เพิ่งรู้วันนี้คือต้นสุปโชค ต้นพวงคลาม เป็นคงเป็นต้นนี้ ต้นทองอุไร เขาขึ้นเป็นซุ้มเลยนะ ทำเป็นซุ้มเลย แล้วให้ต้นเลื้อย คล้ายๆเถาวัลย์เลยล่ะ ต้นพุทธซ้อน คล้ายๆเป็นมะลิเลยนะ เออเดี๋ยวเขาเรียกว่าต้นพุทธซ้อน คล้ายๆดอกมะลิคล้ายๆต้นมะลิ อ๋อต้นมะม่วงแก้วขมิ้นเป็นแบบนี้เอง ต้นนี้ อ๋อใบอยู่นู่นใบยาวๆเข้มๆ ใบยาวๆเนี่ย เป็นแบบนี้เพิ่งเห็นครั้งแรก ต้นมะม่วงแก้วขมิ้น กินอยู่ประจำ ใบข้างบนยาวๆนะคล้ายๆใบมันสำปะหลังนะยาวๆ เขาเขียนว่าผักคะน้าเม็กซิโก เฮ้ยดูแล้วมันท่านจะใช่เหรออันนี้ไม่ทราบนะ ป้ายเขาเขียนมาอย่างนั้น ไม่เคยเห็นเลย ใช่หรือไม่ใช่ใครมีความรู้ช่วยบอกทีครับ ชบาทองหยอด ต้น เออ ใบเป็นอย่างนี้เองเนาะ เอ้ยมันรู้ดอกสีแดงๆอันนี้ป่ะ อ๋อนี่เรียกว่าชบาทองหยอด ทราบกันแล้วกินกันอยู่ แทบทุกบ้าน ต้นมะยม ต้นยี่สุน โอ้โหความรู้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ใครจะปลูกต้นไม้หรืออะไรพวกนี้ก็ดูดูกัน ซึ่งความรู้มันก็ ค่อยๆหากันต้นเข็มดอกขาว ต้นเบิร์ดพาราไดซ์ อ๋อเป็นอย่างนี้เอง ก็มีคนเอามาบริจาคด้วยก็ เห็นกันก็คงมีความรู้กัน ต้นเตยทอง ถ้าดูเราเดินผ่านเฉยๆมันก็คงดูแล้วไม่มีอะไรแต่ถ้าเราเก็บรวบรวมเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวเนี่ย มันจะดูมีค่ามีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลย เรียกว่าสร้างความรู้ แก่เด็กและเยาวชนที่ยังไม่ทราบหรือคนที่ยังไม่รู้แหละ นี่ชื่อเป็นเพชรพลอยเลยนะ ต้นทับทิมสยาม ม่วงน้ำดอกไม้อ๋อมีทุกอย่าง แสดงว่าคนใครจะมาปลูกก็ ติดมาได้ จากภาพยนตร์เรื่องละอองดาว ต้นละอองดาว ต้นละอองเงิน ต้นมณีเขียว ชมพู่พันทิพย์ ต้นเล็บมือนาง อย่างนี้เองเหรอ เลื้อยขึ้นไปแล้วทำให้มองไม่ไม่รู้เลยว่าคือต้นไหน อ๋อสงสัยอยู่ข้างบนมั้ง น่าจะต้นนั้นแหละ ว่านนางคุ้ม ต้นนางนวล ต้อยติ่งขาว ต้นจำปี ลิ้นมังกรทอง ต้นวาสนาหรือว่าต้นเศรษฐีนี่แหละ ที่ปลูกอยู่บ่อย ลิ้นมังกรเขียว พอเรียบเรียงกันพอทราบใช่ไหมว่าต้นอะไรคือต้นอะไรกันว่าต้นคือต้นหูกวาง โอ้ความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับ พิราบทอง บางทีเดินผ่านๆก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อต้นไม้อะไร ความรู้ก็ได้วันนี้ อันนี้คือต้นชบาอินเดีย มาทั่วโลกนะ ทางเขาก็เอาของเราไปปลูกทางของเราก็เอาของเขามาปลูก ก็คือสรุปแล้วมีทั่วโลก อันนี้ของเมืองไทยว่าต้นไทรไทย นี่ยังเล็กอยู่ คล้ายๆต้นโพนะ แต่ใบเล็กกว่าที่เคยเราเคยทำเรื่องราวไว้แล้ว ก็คือเป็นยังไง